ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่ต่ายหน้ามนคนหัวล้านนะ <laughs> ก็ไม่เห็นหน้ากันมาสักพักนะครับ ก็ไปชลบุรีมา แล้วก็วันนี้พี่ต่ายก็มาทำงานวันแรกหลังจากลาวันเสาร์ไปวันเสาร์เนี่ยก็ไปส่งไปรับอันดาสิที่ชลบุรีก็ เขาเรียกว่ายังไงนะ มีโอกาสนะครับ เรามีโอกาส เออ ถ้าใครจะมาหาพี่ต่ายเด้ออยู่ใกล้โรบินสันนะครับ พี่ต่ายหรือเซลล์ต่ายก็ได้นะครับ วันนี้นะเป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย ก็จะสิ้นเดือนแล้วแหละ แล้ววันนี้ก็เรียกได้ว่าการจราจรต้องหนาแน่นแน่นอนนะครับ ก็จะมีคุณลูกค้าจากเกาหลีให้คุณพ่อคุณแม่มาจ่ายเงินเพื่อที่จะรับรถวันที่สี่นะครับ แต่ก็จะมีอีกหลายๆท่านนะครับที่รับวันที่ สามสิบ ซึ่งพี่ต่ายต้องรีบเตรียมรถให้เสร็จนะ แล้วก็ไปชลบุรีมีโอกาสได้ ดูโชว์รูมรถนู่นนี่อะไรเงี้ย เออ เราก็เห็นเขาจัดงานเราก็วิ่งแล่ๆๆอะไรไปดูเลย <laughs> ก็โอเคโอเคก็ตามมาตรฐานที่ทำเนี่ยก็ถือว่าเวลาลูกค้ามาเราอ่าเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟกาแฟอะไรนี่ปกติถือว่าเราทำทำได้ดี แต่มันจะมีติดใจอยู่โชว์รูมหนึ่ง อันนี้คือเป็นบุคลิกส่วนตัวของเซลล์ ดีใจมากๆ เดี๋ยวเราต้องเอามาปรับปรุงให้ดี วันนี้เปิดงานวันแรกเดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูรถที่จอดอยู่ในสต็อกก่อนละกัน ยังไม่อยากหักเขายังไม่อยากหักโหม ที่เราไม่อยู่สองวันนะ ที่เราไม่อยู่สองวันเนี่ย รถมาลงนะครับ อันนี้ก็เห็นเหมือนกัน แล้วเมื่อวานเนี่ยพี่ต่ายก็ไปแสดงความยินดีนะครับ กับคุณวัชรินทร์หรือว่าเซลล์ต้นที่ที่บ้านของคุณวัชรินทร์นี่แหละ อืมอายุห่างกันประมาณสักสิบปีนะสิบเอ็ดปีนะ พี่ต่ายกับเซลล์ต้นอายุห่างกันพอสมควร <laughs> ครับ คันนี้คันแรกที่เห็นนะครับ ก็แน่นอนแหละ เขาไม่มีตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะทุกคน เพราะฉะนั้นคันนี้มันต้องเป็นเจ้าตัว แซด พี แต่ขึ้นอยู่ว่ามันจะเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ธรรมดา คาดว่ารถเพิ่งจะลงมา เพราะว่าตัวโอ้เกียร์ธรรมดานะครับทุกคน เพราะว่าสติกเกอร์ Eco เนี่ยยังไม่ได้แกะออกเลย แล้วก็คันนี้จะเป็นตัวเกรด Z นะครับ ก็เพิ่งลงเช่นเดียวกัน ตัว แคป โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน สปาร์คหน้าดำนะครับ มีใครอยากดูไหม สีบรอนซ์เงินนะ ปกติเคยถ่ายเนี่ยถ่ายแต่สีขาว เอามีใครอยากดูบอกเลยนะ เดี๋ยวถ่ายให้ แอล ดี เอ สีเทาแรมโบนะครับ คันนู้นคาดว่าจะเป็นของเซลแคปนะครับ รถใหญ่ก็จะเป็นเจ้าตัวรถเฮียบ หรือว่าเด็กๆพี่ต่ายจะเรียกรถเคนนั่นแหละเออเพราะว่ามันมีแขนเคนอะเอาไว้ยก แต่ปกติเขาเรียกรถเฮียบ <laughs> แอล ดี เอ นะครับ สี่ประตู อีกคันหนึ่งก็จะเป็นตัว แซด พี เช่นเดียวกันนะครับ ลงมาสักพักแล้วสังเกตดูตัว Eco Sticker เนี่ยไม่ได้ติด ตัว Spark นะครับ เกรด B โอ้มาสองคันเลยทั้งสีบรอนซ์แล้วก็สีขาว V-Cross M คันนี้ที่เห็นนะครับ จะเป็นตัวสีเทาแรมโบเช่นเดียวกัน แต่ว่ามันมีเจ้าตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับทุกคน เพราะฉะนั้นแสดงว่าคันนี้เป็นเกรด M เพราะว่าในปิกอัพเนี่ยจะมีรุ่นเดียวที่มีเกรด M ทั้ง หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ สามจุดศูนย์ แล้วก็ทั้งขับ สอง แล้วก็ขับ สี่ นั่นเอง Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับ ตัวนี้ สีบรอนซ์เงินใครจองไว้นะ โอ้ คันนี้มีลูกค้าเราจองไว้บ้างไหมนะ สปีด สี่ ประตูนะครับ คันนี้ถ้าเป็นสีขาวเนี่ย แปดแสนสองหมื่นสี่พัน นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเจ้าตัวสีเทาแรมโบที่เราเห็นก็คือจะบวกเพิ่ม เจ็ดพัน ก็อยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับทุกคน มันเป็นเจ้าตัวสปีดเตี้ยนั่นเอง คันนี้ โอ้ เฮ้ย ตัว Cab โฟร์ Highlander ไม่แน่ใจว่าเป็น หนึ่งจุดเก้า หรือว่า สามจุดศูนย์ นะครับ สีบรอนซ์เงิน แต่ว่าอันเนี้ยก็จะมีลูกค้าของเราเนี่ยจองไว้ด้วยนะครับ สำหรับเจ้าตัวสีบรอนซ์เงิน ลูกค้าอยู่จักราชนี่เอง ไม่แน่ใจว่ามาหรือยัง เอาไม่ คันนี้ออโต้สิ ออโต้ก็จะเป็น ถ้าเป็นของลูกค้าเรานะก็จะเป็นลูกค้าที่อยู่จังหวัดกรุงเทพพระมหานครนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ ตัว แซด พี Auto เป็นรองท็อปจากตัว M นะครับทุกคนตัวนี้ แอล ดี เอ ตัว แซด พี แซด พี คันนี้ก็ออโต้เหมือนกันนะครับ ออโต้เหมือนกัน Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ ตัว S นะครับ โดยปกติแต่ก่อนเนี่ย ถ้าเป็นสีเทานะครับ มันจะมีเฉพาะตัว สามจุดศูนย์ ถูกไหม แต่ว่าตอนนี้มีทั้ง หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ สามจุดศูนย์ นะครับ ทุกคนลดลงมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ คันนี้นะครับ ก็จะเป็นของ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวออกเป็นชื่อของคุณพ่อนะ Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z สีขาวมุกโดโรไม้มาพร้อมกับแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับทุกคน เดี๋ยวจะรับวันที่ สามสิบ เดี๋ยววันนี้เราต้องไปดูบิลแต่งที่เราส่งไว้ตั้งแต่วันเสาร์ก่อนที่เราจะหยุดงานว่าเขาดำเนินการให้เราหรือยัง แอล ดี เอ ตัวสูงนะครับ เอส ดี เอ แอล ดี เอ แซด ดี เอ ไม่ใช่นะครับ มันเป็นตัว Z เป็นออโต้หรือธรรมดาเนาะน้องเพิ่งมาลง โอ้ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับทุกคน ถ้าเป็นสีขาวมุกโดโลไมต์เนี่ย เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ มันถูกบวกขึ้นจากราคาที่ติดไว้ที่ Eco อีก เจ็ดพัน บาทนั่นเอง โดยตัวนี้นะครับ ตรง Eco เนี่ย มันจะเป็นราคาสีขาว สีเทา สีบรอนซ์นะ ประหยัดน้ำมันไหมดูซิ โอ้ สิบหกจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร ประหยัดจริงๆเลยนะครับ กระจก พับแล้วก็ปรับด้วยไฟฟ้า เดี๋ยวเราไปชะเง้อดูด้านหลังกัน อ๋อ คันนี้เป็นรถว่างนะครับทุกคน เป็นเจ้าตัว แคป โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด เอส ดี เอ สีเทาแรมโบ้ เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ ตัวนี้ถ้าใครอยากได้ ตัว สีเทาบวกเพิ่ม เจ็ดพัน นะ ลองบวกนะ แล้วก็ ตัว แอล ดี เอ คันนี้แหละครับที่ ลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศนะครับ จะมาจ่ายเงินแล้วก็จะรับวันที่ สี่ เมษายนนั่นเอง แต่ว่าจะมาจ่ายเงินไว้ก่อนนะครับ เป็นเจ้าตัว Speed หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตัวนี้ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ราคาเขาจะชนกับเจ้าตัว Highlander ยกสูงที่เป็นแคปนะ ขออนุญาตชี้ ตัวนี้เป็นแม็กเดิมของเขานะครับ แม็กตัวนี้มันจะลายเดียวกันกับเจ้าตัว แอล ดี เอ นะ แต่ว่ามันจะมีลวดลายที่ต่างกันก็คือตัวนี้จะเป็นสีดำนั่นเอง คันนี้ก็จะเป็นของคุณน้องสำเนียงนะครับ เดี๋ยวเหลือติดฟิล์ม แล้วก็มีการแต่งเพิ่มเติม แต่งตัวไหนก็เดี๋ยวค่อยไปดูกัน เดี๋ยวจะรับวันที่ สามสิบ เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคุณลูกค้าจาก อำเภอบ้านกรวดนั่นเอง เป็นแคปโฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ สีบรอนซ์เงิน ส่วนคันนี้นะครับก็จะเป็นของคุณน้องชุมพรนะครับ ชื่อชุมพรแต่ว่าบ้านอยู่อุบล แต่ตอนส่งรถเดี๋ยวเราจะไปส่งที่ลำปลายมาศไปส่งวันที่ สามสิบ นะครับ คันนี้เคลียร์เงินแล้วเรียบเรียบร้อย เอ๊ะ หรือจะเป็นคันนี้รถเราที่เขาแต่งให้แล้วนะ ก็จะประมาณนี้ อ่ะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จน ช่วงนี้พี่ต่ายก็อาจจะยุ่งนิดหนึ่งทั้งเรื่องลูกเรื่องเต้านะ <laughs> และเรื่องเอกสารขายเดี๋ยวมันสิ้นเดือนแล้วต้องรีบตามยอดส่วนใครนะครับ อยากโทรหาพี่ต่ายก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ สอง นะ โทรมาสอบถามราคากันได้ เดี๋ยวถ้าสมมติโทรมาติดลูกค้า เดี๋ยวจะโทรกลับไปนะ โอเค ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ รักษาสุขภาพด้วย ช่วงนี้ พี เอ็ม มาจัดจ้านมากเลย